สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาต่อเลโก้เจ้านี่นะครับ ชื่อว่า Gamlock Freddy นะครับ จากภาค Security Breach นี่อันนี้เป็นโมเดลเฉยๆนะครับ จะหลวมๆหน่อยนึง <laughs> อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชิ้นส่วนเลโก้ นี่แทนแทนด้านนี้นะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับ นี่แขนขา ส่วนพวกที่แยกส่วนเยอะๆเนี่ย อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวอยากให้ประกอบเป็นมากที่สุด อ่ะ
Okay.
เราจะให้ดูกันนะครับ ชิ้นพวกนี้ ชิ้นสีขาวจะเป็นฟันนะ ส่วนนี้ชิ้นนี้ตาข้างๆแก้ม
Mm-hmm. Okay.
สอนประกอบข้างๆแก้มก่อนนะครับ มา
Mm-hmm.
ใช้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้มาต่อกันนะครับ ต่อด้านนี้ โอเค ต่อมาเอาเจ้านี่มาติดกัน ชิ้นนี้เหมือนกับชิ้นหูนี่เลย ได้แล้วนะครับ นี่ไง
Wow.
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นตรงตรงไหน
Okay.
ตรงแถวแถวข้างๆหูนะครับ
Mm-hmm.
เดี๋ยวพวกคุณจะรู้เองทำไมต้องเป็นสีแดง
Okay.
โอเค ชิ้นนี้นะครับ เป็นจมูก แล้วก็เพื่อให้ขยับปากได้นะครับ เดี๋ยวถอดมาให้ดู เม็ดสีดำนะครับ พอนี้ต่อได้อยู่มีนิดนึง
Mm-hmm.
ส่วนนี้ชิ้นไว้ต่อตรงกลางจมูกนะครับ
Okay.
อึ๊บ พวกคุณต้องมีชิ้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นสี สีตามนี้นะ สีแดงสองชิ้น สีเหลืองชิ้นหนึ่ง
Okay.
นี่ ส่วนชิ้นนี้นะครับ จะใช้เหมือนให้ดูนะครับ ชิ้นมือนี้เลย นี่ ชิ้นเดียวกันนะครับ
Oh. Wow.
โอเค ต่อมานะครับ มาสอนกันเลย นี่ ต่อตรงกลางนะครับ ชิ้นสีเหลืองตรงนี้
Okay.
ส่วนชิ้นสีแดงต่อตรงตรงข้างๆนะครับ สองข้างนี้ ขยับให้เท่ากัน นี่ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่ใช้ต่อจมูกตรงกลาง ต่อตรงนี้เข้าไป ชิ้นจมูกต่อติดเข้าไปเลย โอเคได้แล้วนะครับ
Wow.
อย่างนี้นะครับ ต่อมาชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นปากด้านล่างนะครับ ส่วนชิ้นสีขาวนี่ทุกคนต้องรู้เอง เพราะนี้คือฟันนะครับ ฟันแหลม ที่แหลมเนี่ยเพราะเป็น
Okay.
Glamrock Freddy นะครับ
Mm-hmm.
อ่า นี่ไง เข้าใจแล้วนะครับ
Okay.
เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง ชิ้นนี้นะครับ สองชิ้นนี้สีเหลือง เหมือนกับชิ้นที่แล้วตรงกลางนี้นะครับ โอเค
Mm-hmm.
ติดเข้าไปนะครับ สองข้างๆนี้ ข้างๆ สองอัน เดี๋ยวก่อนนะครับ ติดสีดำนี่ไปตรงกลาง เหมือนคราวที่แล้วของปากต้นบนนะครับ
Mm-hmm.
ติดเข้าไปตรงกลาง อย่างนี้ ได้แล้วนะครับ ชิ้นฟัน
Wow.
นี่เห็นไหม มันก็จะงับงับอะไรอย่างนี้ ได้
I like this.
โอเค ต่อมา Endoskeleton ด้านในหัวครับ ด้านในหัวหน้า หัว โอเค ชิ้นนี้นะครับ ต่อกันข้างๆ นี่เห็นอยู่นะ
Okay. Uh-huh.
ต่อมาติดนี่ โอเค ได้แล้วครับ ชิ้นนี้นะครับ
Wow.
จากนั้นต่อเข้าไปเลย สองชิ้นนี้ ติดเข้าไปนะครับ
Wow.
อ่า ได้แล้วนะครับ
Oh.
ติดเข้าไป
Uh-huh.
ได้แล้ว นี่นะครับได้แล้วนะครับ
Wow. Very nice.
ส่วนด้านหลังปุกปิดนิดนึงนะครับ
Mm-hmm.
ปิดนิดนึง ใช้ชิ้นอะไรก็ได้นะครับ
Okay.
ขอแค่สีเหมือนกัน
Look like this.
นี่นะครับ
Look like this.
ต่อมาหมวกนะครับ แฮท ถอดออก นี่
Wow.
ใช้ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเหมือนกระป๋อง ส่วนชิ้นนี้มีรูเหมือนโดนัท
Uh-huh. Oh.
<laughs> นี่ไง ติดเข้าไปนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้น่ะ อย่าลืมนะครับ ต้องกลับด้าน โอเค ถึงจะติดได้
Okay.
ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็แป๊บนึงนะครับ ติดให้แน่นๆหน่อย จะได้อย่าหลุดง่าย
Wow.
โอ้โอ้โอ้นี่นะครับ ส่วนปาก นี่ไง ติดไปแน่นๆนะครับ
Wow.
นี่ไงได้แล้วนะครับ
Wow.
หัว Glamrock Freddy นะครับ
Very nice.
นั่นแหละที่เป็นสีแดงเพราะว่าดูตัวอย่างครับ นี่มันมีแดงแดงฟ้าฟ้าติดอยู่แถวหน้าด้วยนะครับ
Ooh. Like this, like this.
ได้แล้วนะครับ ต่อมาจะให้ดูส่วนตัวนะครับ มาประกอบส่วนตัวกัน
Look like this.
ข้างๆสองอัน นี้
Look like this.
นี่เป็นขานะครับ
Okay, let's go.
นี่นะครับ
Leg.
ขานะครับ ขา
Uh-huh.
ดูนะครับ จะสอนประกอบแค่ด้านทางด้านนะครับ
Okay.
บางด้าน อ่ะ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดู ต้องใช้ชิ้นขยับได้นะครับ
Mm-hmm.
ชิ้นนี้นะครับ สีทองสีเหลืองก็ได้นะครับ
Okay.
ใช้ประมาณสีทองหรือไม่ก็สีเหลือง
Yes.
ส่วนชิ้นนี้ สาม หกจุดนะครับ
Okay.
หกจุดข้างๆกัน จากนั้นชิ้นสีฟ้านี่ครับ ใช้ติดเป็นเล็บ เล็บของมัน
Wow.
นำชิ้นนี้ติดกันนะครับ
Mm-hmm.
เดี๋ยวสอนประกอบชิ้นนี้ก่อน อึ๊บ ถอดออกมา นี่
Wow.
มันถอดออกมาได้นะ
Mm-hmm.
นี่ไง ชิ้นขยับได้นะครับ ดู งองออะไรได้
Okay.
แค่อย่าให้หักอะไรเกิน
Mm-hmm.
ติดกันนี้นะครับ
Ooh, wow.
สองชิ้นนี้
Very good.
ชิ้นนี้นะครับ ติดกันกับชิ้นสีแดงตรงนี้
Oh.
ส่วนชิ้นนี้นะครับ จะเห็นได้เลยจากนี่นะครับ
Uh-huh.
ตรงนี้ ส่วนชิ้นเหลืองนี่
Yes.
เอามาต่อตรงนี้นะครับ
Oh.
ต่อติดกันนะครับ ขอดูจากขานี่ นี่ไง
Wow.
โอ้แป๊บนึงครับ บางส่วนผิดนิดนึง
Mm-hmm.
<laughs> นี่ไง ความจริงต้องติดด้านหลังนี้
Don't worry.
โอเค
Wow.
นี่ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ขอดูหน่อย ดูจากตัวอย่างได้นะครับ
Mm-hmm.
เป็นอีกด้านหนึ่งเพราะงั้น ต้องติดแบบนี้นะครับ ขอดูก่อน อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเค หมุน ติดใส่เลยจ้า นี่ไง
Okay.
ได้แล้วนะครับขา
Very good.
ตามนั้นเลย
Wow. Wow, like this, like this. Very good.
ส่วนนี้นะครับ จะเป็นท้องนะครับ ที่มีรูอะไรแถวนี้เนี่ย
Mm-hmm.
เพราะว่าจะเปิดท้องได้นะครับ Glamrock Freddy ในเกมเนี่ยเปิดท้องให้เกเกอรี่เข้าไปได้นะครับ เกเกอรี่เด็ก
Oh.
เด็กคนหนึ่ง
Okay.
อ่ะจะสอนประกอบนะครับ ตรง
Okay.
จะเหมือนชิ้นนี้เลย โอเค ถอดมาก่อนรอแป๊บนึงนะครับ
Don't worry.
อ่า นี่นะครับ ใช้ประมาณเท่านี้นะครับ ชิ้นนี้
Okay.
ทุกคนอย่าลืมนะ บางชิ้นก็เหมือนกัน บางชิ้นก็ไม่เหมือนกัน นี่ นี่ นี่นะครับ ชิ้นนี้นะ อย่าลืมนะ มีรูแถวนี้ไว้ติดชิ้นนี้
Okay.
นี่ อย่างนี้ ติดเข้าไปนะครับ ส่วนชิ้นนี้ มีชิ้นแบบนี้ไม่ก็ชิ้นอย่างนี้นะครับ ติดเข้าไป อย่างนี้โอเค
Mm.
เป็นรู จะมีรูติดอยู่
Okay.
นี่ได้แล้วนะครับ จะเหมือนกับชิ้นนี้เลย
All right.
ต่อมานะครับ ใช้ชิ้นนี้ติดเข้าไปอีกชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้น อย่างนี้นะครับ ปมๆอย่างนี้ เพราะมันจะขยับได้
Okay.
ติดชิ้นสีเหลืองเข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้
Wow.
อย่างนี้
Wow.
เป็นไงครับ ขยับได้ แขนจะขยับได้
Very good.
ต่อมาติดชิ้นนี้นะครับ จะเป็น จะเริ่มประกอบเป็นมือนะครับ
Mm-hmm.
ชิ้นนี้ นี้ด้วย เดี๋ยวรวม ถ้าหลวมไปก็เปลี่ยน นี่ไง ได้แล้วนะครับ ต่อมา ต่อชิ้นนี้ ขอดูแป๊บนึง นี่ไง ถ้าจำไม่ได้ก็
Wow.
<laughs> ดูจากอันนี้กันเอานะครับ
Okay.
นี่ไง ชิ้นนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ มือ ได้แล้วนะครับมือถึงจะมีสามนิ้วก็เถอะ
Wow. Okay.
ติด ติดเข้าไปนะครับ สองชิ้นนี้ จากนั้น ด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ตามด้วย ประมาณ สองจุดนี้นะครับ ด้านล่างกับด้านบน
Okay, wow.
เรียบร้อยนะครับได้แล้วนะครับ โอเค ทุกคนสงสัยไหมครับว่าชิ้นนี้ไว้ทำอะไร ดู ดูตรงนี้สิครับ นี่ไง ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นสองชิ้นนี้
Wow.
เดี๋ยวจะสอน
Shoulder.
เป็นไหล่นะครับ เหมือนไหล่
Uh-huh.
นี่ ชิ้นนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีชิ้นนี้ใช้สองชิ้นนี้นะครับ สองชิ้นนี้ที่นอนตกลงมา
Uh-huh.
เอียงลงมาอย่างนี้ โอเค
Wow.
ติดใส่ นี่เลย โอ เค
Wow, very good. Like this, like this. And then.
อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง
Mm-hmm.
ส่วนนี้ ท้องที่เปิดนะครับ
Wow.
นี่ไง
Okay.
และทุกคนสงสัยไหมว่าสีฟ้าๆนี่อะไร ลายสายฟ้านี่นะครับ ตรงนี้
Wow.
แบบเลโก้จะยาวหน่อยนึง
Okay. Let's go.
โอเค ชิ้นนี้นะครับ ดูนะ ดูรอบๆเลยนะครับ
Mm-hmm.
นี่แหละ โอเค นี่ ดูนะครับ เปิดปิดได้ โอเค
Wow.
ต่อมานำชิ้นนี้นะครับ มาต่อตรงนี้นะ ตรง ตรงนี้ ดูด้านที่ถูกด้วย
Okay.
ต้องอยู่ด้านที่ถูกด้วย นี่ไง
Oh, wow.
ชิ้นนี้ก็ชิ้นนี้ โอเค ชิ้นนี้นะครับ สงสัยไหม มันก็คือด้านหลังนะครับ
Oh.
ชิ้นนี้ อันนี้ก็ไว้เปิดปิดท้องเหมือนกันนะครับ
Okay.
ดูให้ถูกด้วยนะ ด้านนี้
Okay.
อย่างนี้นะครับ จะเปิดปิดท้องได้ ชิ้นด้านหลังนี้ก็ไว้ปิดหลัง
Mm-hmm.
ติดใส่เลยนะครับ
Wow.
ได้แล้วนะครับ ท้องตัว
Ooh, very good.
แต่ว่าด้านหลังนะครับ ยังนะ ชิ้นนี้ นำชิ้นนี้มาต่อใส่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บางอัน โอเค สองชิ้นนี้นะครับ ต่อกันอย่างนี้
Mm-hmm.
อย่างนี้
Mm-hmm.
แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังนะครับ นี่
Oh.
อย่างนี้ได้แล้วครับ ชิ้นนี้
Uh-huh.
เป็นติดไว้ด้านหลัง ไว้เปิดปิด
Wow.
โอ้ ถ้าไม่ยาว ต้องยาวกว่านี้นะครับ ก็เพราะงั้นติดลงมาด้านล่างนิดนึง
Okay.
โอ้ <laughs> โทษทีนะครับ
Don't worry.
หลุดนิดนึง อ่ะ โทษที ดีที่แค่รูปลายสายฟ้าเฉยๆนะครับ นี่ได้แล้วนะครับตัว จากนั้นดูนะครับชิ้นไหล่สีแดงนี้ติดไว้ข้างๆไหล่อย่างนี้แหละครับ
Okay, wow.
นี่ได้แล้ว ต่อมาชิ้นให้เอียงคอได้ ใช้สองชิ้นนะครับ ต่อมาติดหัวใส่นะครับ
Wow.
เรียบร้อยนะครับ ต่อมาส่วนขา
Oh, wow.
ติดเข้าไปนะครับ ส่วนขาข้างไหนขาข้างไหนเนี่ย นี่ไง
Wow.
เรียบร้อยนะครับ เอามาโชว์กัน
Oh, oh my God.
เหมือนกันนะครับเหมือนกันอยู่ ครับ
Light is very nice.
นี่ไงเล็บสีฟ้า
Oh my God. Wow, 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 wow.
ใช้ได้เลยนะครับ
Look like this. Very good.
โบสีดำใช้เป็นชิ้นนี้แทนนะครับ
Okay, okay.
ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวยไหม
Very nice.
<laughs> บ๊ายบาย
Goodbye. See you again next time.
ไปก่อนนะ